ในงานศพผู้ชายคนนี้ดูเหมือนกำลังกล่าวลากับคุณปู่ แต่ที่จริงก็คือกำลังแอบเอาโทรศัพท์ใส่ในเสื้อของเขา หลังจากที่งานศพเสร็จสิ้นลง เขาทนไม่ได้จึงได้ส่งข้อความให้คุณปู่ แต่ไม่เชื่อเลยว่าวันที่สองก็ได้ข้อความตอบกลับ เกรดตกใจ รีบเปิดออกมาดู นั้นคือเป็นกลุ่มสัญลักษณ์พิเศษ มี3ตัว C เขียนใหญ่ และตัว A เล็ก2ตัว เขารีบลงไปที่ห้องหาพ่อ บอกว่าเมื่อวานคุณปู่ทักแชทผม แต่คุณพ่อไม่สนใจเลย บอกว่าน่าจะผิดสัญญาณผิดคลื่นหรือเปล่า บอกเขาอย่าเร่งรีบขนาดนี้ แต่คำพูดของพ่อไม่สามารถทำให้เขาพอใจ เขาจำได้ว่าวันที่ทำงานศพมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาเยี่ยม โทรศัพท์อาจจะคนนั้นเอาไป เพื่อพิสูจน์ความคิดของตัวเอง เกรดรีบปั่นจักรยานมาที่สุสานและโทรเข้าสายของคุณปู่ หลังจากนั้นก็แอบมาฟัง แต่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นข้างใน แสดงว่าโทรศัพท์ยังอยู่ข้างในจริง ๆ เรื่องอะไรเนี่ย เกรดไม่กล้าเดาอีกต่อไป แค่ปลอบใจตัวเอง ว่ามันผิดคลื่นผิดสัญญาณจริงๆ แต่ใครจะเดาได้ว่า เรื่องที่ร้ายแรงกว่านี้กำลังรอเขาอยู่ กี่วันต่อไปในมอมีการจัดกิจกรรม แต่เกรดถูกอันธพาลรังแก
拉到角落索要保护
การสู้กลับของเกรดทำให้เขาโกรธมาก เขากำลังจะตีเกรด
的双手交叉压在地上胖揍了一顿。
ทุกคนจำท่ายีให้ดีนะ พอได้รับโทรศัพท์ก็รีบมาไอ้ถามว่าใครทำ แต่เกรดไม่บอกเลย เพราะฉะนั้นพ่อลูกสองคนจึงกลับบ้านด้วยบรรยากาศที่ไม่สนุกเลย เกรดเบื่อหน่ายคิดถึงเมื่อก่อน ปู่หลานสองคนไม่มีอะไรที่ไม่เล่าให้กันฟัง จึงไม่รู้ว่ายังไงเกรดจึงอัดเสียงและส่งให้ปู่ แต่เขาไม่ได้เล่าถึงเรื่องถูกรังแกให้พ่อ เพราะกลัวจะถูกเขามาแก้แค้นมากกว่านี้ ยกเว้นว่าอันธพาลคนนั้นสามารถหายไปจริง ๆ เรื่องนี้แค่เป็นการบ่นอย่างเดียว แต่ใครจะเดาได้ว่าวันต่อไปเขาได้รับข้อความจากเพื่อนสนิทว่าอันธพาลคนนั้นเสียชีวิตแล้ว แม้ว่าเหตุผลที่ตายก็คือตกบันไดคอหัก แต่ท่าทางที่แปลกๆนี้เหมือนกับตอนที่เกรดถูกรังแก และไขมันมิงในมือของขา นั้นคือเครื่องมือที่เขาใช้เอารังแกเพื่อนๆคนอื่น นี่แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เกรดคิดไม่ออกว่าใครทำ เขาจึงรีบกลับไปที่บ้านเก่าของคุณปู่ ยกจะเปิดประตูห้องลับที่คุณปู่ชอบเข้าไป และบอกว่าข้างในมีความลับที่น่ากลัว แต่แม่บ้านก็ปรากฏตัวออกมาทันที เกรดจึงหยุดทำทันที ตามเข้าไปในห้องครัวเพื่อพูดคุยกัน แต่บังเอิญทราบได้ว่าคุณปู่เคยไล่จ้างทำสวนคนหนึ่ง ทั้งสองคนมีความแค้นมาก อาจจะเป็นคนที่แปลกหน้าปรากฏตัวออกมาในงานศพหรือเปล่า เกรดดึงรีบแอบไปหาจ้างทำสวนคนนั้น แต่จากเพื่อนบ้านได้รับข่าวว่า คนนี้ฆ่าตัวตายไปหลายปีแล้ว แม้ทราบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกินจริง แต่ดรอดก็ยังโทรไปให้คุณปู่ บอกว่าหากเรื่องของอันธพาลคนนั้นเกี่ยวข้องกับคุณปู่ ก็เคาะกำแพง3 ครั้ง หลังจากนั้นเกรดปิดโทรศัพท์อดหายใจนั่งรออย่างเงียบๆ ผลก็คือไม่มีเสียงอะไรแน่นอน เมื่อเกรดคิดว่าตัวเองบ้าไปแล้ว แต่คุณปู่โทรมาจะฟังหรือไม่ คือคุณปู่โทรมา เกรดกลัวมากไม่กล้าเข้ามาใกล้ รอจนกว่าตัดสาย ก็เพิ่งมาจับดู แต่คุณปู่ได้ส่งข้อความที่แปลกๆนั้นมา ตอนนี้เกรดทนไม่ได้แล้ว เขารีบไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ และเปลี่ยนเบอร์ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นคือระยอข้อมูลในเครื่องเก่าไปให้หมด เดิมอยากทิ้งไปให้จบ แต่เครื่องนี้ก็มีความรักระหว่างเขากับปู่ จึงเอามาเก็บไว้ในกล่องและล็อกไว้ คิดว่าเรื่องจะจบลงแล้ว เกรดเข้าไปในเมืองเรียนปตรีและเกือบจะลืมเรื่องนี้ไปแล้ว แต่วันหนึ่งได้รับโทรศัพท์ด่วนจากพ่อ เขารีบกลับบ้านและมีเรื่องเกิดมาอีกแล้ว เกรดเคยสาบานว่าไม่ให้คุณปู่ของตัวเองขาคนอีกต่อไป แต่ครั้งนี้เขาทนไม่ได้แล้ว เปิดกล่องที่เก็บไว้หลายปีนั้น เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นออกมา เมื่อชาร์จแบตไปหน่อยก็เอามาโทร คุณปู่ก็เสียชีวิตไปจะเกือบ1 ปีแล้ว ครั้งไหนก็ตามบอกชื่อคนที่ต้องการแก้แค้นให้ปู่ คนนั้นจะไม่อยู่รอดจนถึงวันพรุ่งนี้ แม้ว่าเกรดไม่ได้ทราบว่าเป็นคุณปู่ทำจริงหรือไม่ แต่ก็ล็อกโทรศัพท์ไว้ ไม่กล้าทำอีก แต่ครั้งนี้เขาทนไม่ไหวจริงๆ ปรากฏว่าไม่กี่วันที่แล้วครูประจำชั้นเกิดอุบัติเหตุ และลูกชายคนด้วยนั้นดื่มเหล้าเมา แค่ได้รับโทษอยู่ที่โรงพยาบาลสั่งให้ห่างเหล้า3 เดือน ดังนั้นเมื่อกำลังโกรธมากเขารีบโทรหาปู่ หวังว่าคนนั้นจะได้รับโทษที่สมควร เขาคิดว่านี่เป็นเรื่องที่เล่นๆ เพื่อระบายความโกรธ แต่วันแต่มาได้รับข่าวว่าคนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เขาทนไม่ได้แล้ว รีบไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้น หลังจากที่สอบถามพยาบาลและได้ข้อมูลที่สำคัญ ปรากฏว่าคนนั้นกลืนสบู่แล้วสำลักตาย และยังมีจดหมายฉบับหนึ่ง เกรดถามถึงแบรนด์ของสบู่และข้อความในจดหมาย หลังจากนั้นรู้สึกมึนเมา ปรากฏว่าแบรนด์ของสบู่นั้นเป็นแบรนด์ที่ครูประจำชั้นชอบมากที่สุด และจดหมายก็มีกลอนที่ครูชอบที่สุด เรื่องนี้เป็นคุณปู่ทำจริงหรือเปล่า เกรดมาที่บ้านเก่าของคุณปู่อีกครั้ง เปิดห้องลับนั้นออกมา ความลับที่น่ากลัวของคุณปู่บอกไว้ ปรากฏว่าเป็นภาพถ่ายเหล่านี้ ในขณะนั้นเกรดเข้าใจเรื่องราวต่างๆ แล้วปรากฏว่าทั้งสองปู่หลานใครก็เสียแม่ตั้งแต่เด็ก มีความโดดเดี่ยวเหมือนกัน ก็ทำให้เขามีความเกี่ยวข้องกันมากกว่า แม้ว่าเสียชีวิตไปแล้วก็พยายามปกป้องของอย่างเต็มที่ เกรดมาที่สุสานกลัวลาปู่เป็นครั้งสุดท้าย เขาบอกกับปู่ว่าตอนนี้ผมโตแล้ว สามารถปกป้องตัวเองได้ หวังว่าปู่จะได้ขึ้นสวรรค์ หลังจากนั้นเขามาที่ทะเลสาบโยนโทรศัพท์ลงน้ำไป เรื่องก็จบลงแล้วค่ะ เรื่องนี้ได้ดัดแปลงจากนวนิยายเรื่องเดียวกันของสตีเวน กิง แม้ว่าตอนจบไม่ได้อธิบายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่จุดมุ่งหมายของผู้แต่งไม่ใช่อยากเล่าเรื่องผี แต่อยากกล่าวถึงความกลัวมากที่สุดของมนุษย์ นั้นคือความอยู่โดดเดี่ยว ก็อยากบอกกับทุกคนว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อลบความโดดเดี่ยวนั้นออกไปได้มันดีมากแค่ไหน
目前的你永不独行，下部电影见。